สวัสดีครับโป้ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม CookieRun OvenBreak ครับ คือคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มสมบัติกันหลังจากที่ผมไม่ได้สุ่มมานานมากน่าจะ2 ถึง 3 เดือนได้แล้วถามว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆ ผมถึงมาสุ่มช่วงนี้อย่างแรกเลยครับ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมเพิ่มอัตราสุ่มสมบัติ epic ก็คือมีโอกาสสุ่มได้สมบัติ epic มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเพิ่มอัตราการสลักสมบัติเนี่ยสำเร็จด้วย แล้วก็เหตุผลที่ 3 ครับผมรอสมบัติเนี่ยให้มันมีสมบัติใหม่ล่าสุดครบ 3 ชิ้นก่อนที่ผมจะไปสุ่ม แล้วมันจะมีโอกาสคือมันจะเจอแต่สมบัติใหม่เลยนะครับ แต่นั่นคือกรณีปกติ แต่ตอนนี้มันเป็นช่วงอีเวนต์พอมันเป็นช่วงอีเวนต์นะครับ เราจะสามารถเลือกสมบัติเนี่ยได้สูงสุดถึง 5 ชนิดเลย ซึ่งเราก็ต้องเลือกอันที่แบบนอกกว่าอันที่เราไม่มีด้วย เพราะว่า <laughs> ส่วนตัวผมเนี่ย มีสมบัติครบทุกอันเลยยกเว้น 3 อันล่าสุด แต่ทีนี้พอมาเป็นอีเวนต์แบบนี้มันเกมมันบังคับให้เลือก 5 อัน ฉะนั้น มันจะต้องมีสมบัติใน list นี้ที่มันต้องซ้ำบ้าง ซึ่งเมื่อก่อนปกติก่อนหน้านี้มันจะเป็นเลือก 3 อันอะไรประมาณนั้น ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับผมซึ่งก็เซ็งๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรในเมื่อเกมเขา เพิ่มช่องมาก็จริง แต่เขามีการเพิ่ม rate อาจจะยังพอ <laughs> คุยกันได้อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลย โดยที่ผมจะใช้ตั๋วฟรีที่ผมมีทั้งหมดเลย ผมมีตั๋วฟรีทั้งหมด 13 ใบ ก่อนหน้านี้ผมเปิดไปแล้ว 1 ชุดนะครับ ในคลิปที่ผมเล่นตอน patch ใหม่นะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยก็ตกเป็น 1,900 เพชร 13 ชุดเนี่ยก็คือประมาณ 19,000 12,000 ประมาณ 23,000 24,000 เพชรน่าจะประมาณเนี้ยนะครับผมนะ ก็เอาเรื่องอยู่ไว้ถ้า 13 ใบแล้วไม่ได้ ผมก็จะกดเพชรสด เป้าหมายของคลิปนี้เนี่ยเราจะเอาให้สมบัติใหม่นะครับส่งสมบัติก็คือเจ้าตัว ธนูกับไอ้คล้ายๆไม้กวาดอันนั้นเต็มส่วนสมบัติใหม่เนี่ยถ้าไอ้สองอันนั้นเต็มแล้วเนี่ยแล้วอันใหม่มันยังไม่เต็มมันอาจจะขาดสักชิ้น 2 ชิ้นอะไรเงี้ยผมก็จะหยุดไว้ที่เท่านั้นแล้วก็ผมจะมาเล่นเอาฟรีจาก quest ตรงนี้ให้มันครบๆไปนะครับแต่ที่ผมลองสุ่มก่อนเพราะว่าเอาจริงๆผมก็ขี้เกียจเล่น <laughs> แน่นอนสายอย่างเรานะครับสายขี้เกียจเล่นมาเริ่มกันเลยดีกว่าแล้วนี้ตัวขวาเนี่ยมันก็ไม่แน่ใจว่าเขาเพิ่ม rate ไหมไม่น่าจะเกี่ยวกับ rate นะครับนะแต่อันซ้ายเนี่ยโอกาสอัตรา drop epic เพิ่มขึ้น 2 เท่า มาดูอัตรา drop กันนะครับ อัตรา drop เนี่ย ส่วนสมบัติพิเศษเนี่ยก็คือไอ้เจ้าตัวสมบัติ epic ที่เราเลือกอ่ะ4%เลยเพิ่มมานะครับปกติอาจจะ 2%หรอ ผมไม่แน่ใจ โอเคนี่เนี่ยปกติถ้าเป็น epic เนี่ยมันโอ้โห 0.27 เองนะครับ อันนี้พอเพิ่ม rate ออกมาเนี่ย rate มันค่อนข้างสูงนะครับเห็นไหมเห็นไหมเอามาสุ่มกันเลยดีกว่า มัน 0.27 เพราะมันเรียงกันหลายอันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสรุปแล้วเฉพาะ epic จริงๆมันเท่าไหร่นะครับ มาฟึบเฮ้ยผมเอาเอฟเฟกต์กลับมาดีกว่าโหรอบเดียวเราได้สมบัติ epic มาถึง 4 อันนะครับ นี่เทศกาล epic จริงเลยนะเนี่ย และเอ้ย5อันดิมีสมบัติไพ่ด้วยนะครับโอ้โหรอบเดียว 5 อันนี่คือโคตรเยอะนะครับ รอบนี้โอ้โหอันนี้ซ้ำนะครับอันนี้เรามีแล้วแต่ก็ถือว่าได้ epic นะผมจะกดช้าๆหน่อยละกันนะครับไว้ถ้าใจร้อนเมื่อไหร่จะกดเร็วอันนี้2อันแล้วนะแหมมีแต่อันที่มีแล้วเลยนะครับ <laughs> ถ้ารอบนึงมันออกสัก3อันต่อรอบเนี่ยโอ้โหมันจะเยอะมากนะครับหมายถึงสมบัติ epic ทั้งหมดเลยนะ3อันแล้วอันนี้คือรอบเดียว epic 3อันนะครับ ผมสุ่มมานี่ก็เป็นรอบที่3แล้วรวมกับรอบฟรีก่อนหน้านี้ก็คือได้ epic ขั้นต่ำ3อันทุกรอบเลยนะครับ ก็คือเอ้ยมัน rate มันออกดีจริงนะเมื่อก่อนเนี่ยออก2อันนี้ก็บุญแล้วนะ <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยออกอันนึงนี่คือเรื่องปกติอันนี้ออก3อันอาจจะเป็นเรื่องปกติก็ได้นี่ครับได้มา3อันแต่เสียดายผมมีหมดแล้วใครที่สมบัติ epic ไม่ครบหรืออยากได้ชิ้นไหนเป็นพิเศษอ่ะก็ลองสุ่มดู เดี๋ยวผมสุ่มเสร็จเดี๋ยวผมจะมาดูแล้วกันว่าผมแนะนำสมบัติไหนถ้านะตอนนี้ผมจะแนะนำเจ้าตัวสำรับไพ่สมบัติใหม่เนี่ยยังไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะ สำหรับไพ่กับเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ส่วนสมบัติใหม่เนี่ยยังไม่รู้อาจจะเลือกเก็บไว้ก็ได้นะครับนี่ผมเริ่มใจร้อนแล้ว skip เลยนะโอ้โห รอบนี้มาถึง4อันเอ้ยมันขั้นต่ำ3อันต่อรอบเลยปะเนี่ยนะครับ โอ้แต่สมบัติใหม่อ่ะผมอยากได้เนี่ยไอ้คันธนูกับไม้กวาดอ่ะ <laughs> ปึ๊บ พูดปุ๊บมาปั๊บรอบนี้มา2อันนี่คือน้อยสุดแล้วนะครับของเรา2อันก็ยังดีเว้ย2อันที่ไม่ซ้ำนี่คือมีคุณภาพเอ้ยอันนี้โอ้โหได้มากี่อันเนี่ย1 2 3 4 5 6 6อันว้าวเกินครึ่งนะเนี่ยรุดชุดหนึ่งมัน11 epic ก็6อันแล้วว่ะ โอ้โหเกินครึ่งอะครับเฮ้ยมันเพิ่ม rate ออกดีจริงว่ะปกติมันไม่ได้ดีขนาดนี้นะเนี่ยโอ้ก๊อตก๊อตก๊อตแบบนี้จัดเต็มจัดเต็มนะครับ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเลยครับจังหวะนี้หยอกหยอกหยอก <laughs> อ่ะ skip หน่อย ว้ารอบนี้โอ้โหรอบนี้ก็ยังมาตั้ง3อันเฮ้ยพูดไปเล่นไปมันเพิ่ม rate จริงนะเนี่ยไม่ได้เพิ่ม rate หลอกนะครับออกดีว่ะ ยังไม่รู้ว่าใช้เพชรแล้วมันจะออกดีอย่างนี้ไหมอันนี้คือตั๋วฟรีที่ตั๋วฟรีผมดองตามแบบบางทีมีจากการแจกร้านค้าเบรกเอามีขายผมก็ไปแวบไปซื้อหมดนะครับ ว้ารอบนี้เอ้ยรอบนี้ก็3อันอยู่เมื่อกี้ตกใจเห็นก็2อันก็ยัง3อันอยู่เฮ้ยมา3อันทุกรอบเลยเว้ยมันเอาจริงปะเนี่ยจริงจังปะเนี่ย3อันทุกรอบไปเลยอ่ะ อันนี้ ก็4อันเฮ้ย หูดวงดีจังนะครับเสียดายได้แต่อันซ้ำรอบนี้ <laughs> มีไอ้คันธนูเนี่ยที่เราได้ไม่ซ้ำอันหนึ่งนะครับรอบนี้ก็4อันโอ้โหพูดมันเล่นไปเฮ้ยมันออกดีจริงว่ะโอ้ดีนะที่ผมดองไว้นานมากนะครับ รอบนี้ก็1 2 3 4อัน โห โอ้เมื่อกี้4อันรอบนี้กี่อัน1 2 3 4 5 6โอ้โหแป๊บหนึ่งนะ3 4 5รอบนี้7อันนะครับ7จาก11นี่มันสุ่มสมบัติการันตี epic ป่ะครับเนี่ย <laughs> เยอะมากเลยนะครับเยอะจริงมาโอ้โหแบบนี้ครบเร็วเผลอผมอาจจะไม่ต้องเสียเพชรก็ได้ไลฟ์คลิปนี้นะครับ รอบนี้3อัน ต่ำสุดก็คือออกมา2อันเองนะครับนอกนั้นคือ3ตลอด3ขึ้นตลอดบางรอบ6บางรอบ7นะครับ รอบนี้ออก3อันโอ้โหได้คันธนูอันหนึ่งที่เราต้องการนอกนั้นเป็นสมบัติซ้ำนะครับโอ้โห ออกดีจริงนะครับดีจริงดีจังนะครับแล้วเรามีเวลาให้สุ่มเนี่ยตั้ง1เดือนนะครับฉะนั้นก็ ใครได้อะไรผมว่าช่วงนี้ก็สุ่มให้หมดนะครับ เลเวล11แล้วนะครับสมบัติใหม่โอ้โหนี่เราจะไม่เสียเพชรจริงๆเหรอเนี่ยอันนี้ก็11 อันนี้โอ้ไม้กวาดเรายังเวลน้อยอยู่นะครับ ไม้กวาดเราเวล9เองนะเนี่ยผมไปดูก่อนว่าผมมีพอจะมีช่องทางหา ไอตัวสมบัติฟรีอีกไหมนะครับในนี้ไม่น่าจะมีนะคือมันมีแต่ผมยังปลดไม่ถึงนะครับอันนี้มันมีแต่มันต้องโอ้โห daily ไม่เป็นไรผมเก็บไว้ทำไว้รอบๆหน้าก็ได้นะครับนี่มาดูในร้าน Breakout ดีกว่านะครับ ในร้าน Breakout เนี่ยมันจะมีโอกาสเจอที่มันเอามาขายทุกวันเลยนะครับแล้วแต่ดวงว่าจะเจอไม่เจอวันไหนอะไรยังไงเอามาดูกันวันนี้เจอไหมของวันที่ผมยังไม่ได้เข้าดูเลยนะตอนนี้อัดคลิป ว้าไม่มีที่เหลือเราต้องยัดเพชรแล้วผมอยากรู้ว่าแล้วไอ้สุ่มสมบัติปกติฝั่งขวาเนี่ยมันเพิ่ม rate หรือเปล่ามันคือมันในเกมไม่เขียนว่าเพิ่มแต่ลองสุ่มดูแล้วกัน อันซ้ายนี่ขั้นต่ำคือ2อันนะครับอันนี้ออกมาเฮ้ยได้สมบัติใหม่1 2 3อันนี้ได้มา3อันอ่ะ ลองสุ่มอีกสักหน่อยแล้วกันมาดูกัน3อันนี้ก็เท่ากับฝั่งซ้ายเลยนะ อันนี้ได้มา2อันนะครับ2อันยังเท่าอยู่นะครับ ฟึบ โอ้อันนี้ได้มา2อันเปลืองแล้วพออันของฟรีมันโอกาสเจอของใหม่มันยากนะครับ มาเดี๋ยวเราจะใช้เพชรสุ่มต่อนะครับเพราะว่าไอ้ไม้กวาดเรายังเวลน้อยมากโอสมบัติใหม่เรา level max แล้ว level max แล้วนะครับอัพก่อน นี่ครับตอนนี้เนี่ยผมขาด ลูกศรเนี่ย1แล้วก็ไม้กวาดอีกน่าจะ 5-6 อันเลยฉะนั้นเดี๋ยวเราเน้นหาไม้กวาด ฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมเอาอันนี้ออกเอาเป็นสมบัติอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อันใหม่แล้วกันเดี๋ยวมันจะออกแต่อันใหม่เยอะเกินไปผมอยากให้มันกระจายกระจายนะครับอยากได้ไม้กวาดอีกสัก 3-4 อัน โอ้ได้คันธนูโอ้คันธนูเราเต็มแล้วผมขาดแต่ไม้กวาดนะครับ โอ้โหพอมันขาดอันเดียวเนี่ยมันจะลำบากหน่อยนะครับผมต้องใช้ point แล้วเนี่ยไม่งั้นมันจะเปลืองเพชรเกินไป มาดูกันว่าเรามี point มากน้อยขนาดไหนผมมี point อยู่ 20,000 นะครับกดได้4อัน1 2 3 4เราต้องสุ่มให้ได้อีกสัก2อันต่ำๆนะครับ2อันนะ2อัน2อันโอ้โหยังไม่มาสักอัน2อัน2อันมาแล้ว1นะครับอันอีกอันหนึ่งก็พอ ฟึบไม่มาแต่ ตามจริงถ้าเราแลกเนี่ยเราจะได้เต็มเลยนะครับดูสิ นี่นะครับพอดีเลยนะพอดีเลยเป๊ะนะครับผมว่าผมแลกเอาดีกว่าเพราะว่าผมไม่ค่อยอยากได้สมบัติซ้ำไม่รู้จะเอาไว้ทำไมฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแลกให้สมบัติอันนี้เต็มเลยนะครับนี่เต็มเรียบร้อยนะครับเท่ากับว่ารอบอีเวนต์นี้นี่ถ้านับเป็นมูลค่าครับโอ้โหเดี๋ยวผมไปขึ้นชื่อคลิปแล้วก็หน้าปกเอาแล้วกันผมไม่ได้นับนะครับเยอะอยู่นะตั๋วฟรีแล้วก็10กว่าใบเรากดเพชรไปน่าจะประมาณ 3-4 รอบนะครับนะ เรียบร้อยนะครับ level max แล้วเท่ากับว่าตอนนี้ ID ผมก็สมบัติ max ทุกชิ้นนะครับยกเว้นสมบัติอีเวนต์ มาเราตีสลักกันนะครับว่าความสามารถมันจะอะไรยังไง เขาว่าช่วงนี้เพิ่ม rate นะไหมมันก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาผมตีหน่อยนะครับ ถ้าตีแล้วเนี่ยก็จะเป็น 870,000 นะครับ 870,000 แล้วจะเพิ่มเป็นมากกว่านี้ไหม อ๋อยิ่งเจ้าตัวสมบัติใหม่เนี่ยยิ่งเราตีสลักสูงเนี่ยแต้มที่ได้จากการกระโดดก็จะสูงขึ้นนะน่าจะจบที่ล้านหนึ่งละมั้งโอ้รอบเดียวติดรัวๆเลยว่ะ รอบเดียวบวก4ไปคือนึกว่ารอบเดียวบวก4อีกนะครับมา ตีจนเสร็จเลย ตีจนบวก6เลยใช้คำนี้ดีกว่า นี่สมบัติรองเท้านะครับมา ฮึบ3 ไป 4ก็ยังยากนะนี่มันเพิ่ม rate มากี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย แต่เพิ่ม rate มันวัดยากนะแต่อัตราการออก epic ผมรับประกันเลยว่ามันเพิ่มจริงๆนะปกติไม่ได้ดีขนาดนี้ผมมั่นใจจากประสบการณ์ตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยถ้าไม่ใช่กิจกรรมเพิ่มอัตรา rate ไม่ได้ดีขนาดนี้คือกิจกรรมเพิ่มอัตรา rate มันเคยมีมาแล้วก่อนหน้านี้นะไอ้ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ก่อนหน้านี้ที่มันเคยมีถ้าที่ผมจำได้ก็ออกดีประมาณนี้แหละนะครับรอบนี้ก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะ ดียังไงก็ดีอยู่อย่างนั้นนะครับชอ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 บ แล้วก็เผื่อบางคนอาจจะหาสลักสมบัติอะไรเงี้ยถ้าเราได้สมบัติที่เราเต็มแล้วมันจะได้เจ้าตัวเศษมาตีสลักนะครับอีเวนต์เพิ่มอัตรา rate ก็ช่วยได้สมมติว่าสมบัติ epic อันนั้นเต็มเราก็เลือกให้มันโอกาสเจอซ้ำเยอะๆนะครับ บวก6แล้วก็จะเป็นที่1ล้านนะครับทุกๆ23วิจะได้แต้ม1ล้าน23วิได้แต้ม1ล้านเหรอ อันนี้อันนี้มันล้านหนึ่งทำไมผมรู้สึกว่าอันนี้แต้มมันจะไม่ดีหรือเปล่าวะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ1ล้านจะเป็นทุกครั้งที่กระโดดละมั้งช่างมันนะครับผมไม่สนใจเท่าไหร่ ยังไงผมก็ต้องเอาอยู่แล้วครับถึงแม้มันจะไม่ดีหรือจะดียังไงผมก็ต้องเอานะครับเพราะว่าเก็บนะครับเอาไว้เล่น Breakout คือถ้าใครเป็นสายเล่น Breakout ไปผมอะไรเงี้ยครับต้องมีสมบัติทุกอันตันนะถ้าจะเอาแบบ top serve นะครับ หลังจากนี้ผมจะได้ไปทำ Breakout เดี๋ยวจะมีคลิปแก้มือ Breakout นะจากที่คลิปก่อนหน้านี้ที่เราลงไปเราแบบว่านะสมบัติก็ไม่ตันเล่นก็พลาด <laughs> รอบนี้แก้มือแก้มือนะครับแก้มือแล้วของพร้อมใจพร้อมเราทำได้นะครับ แต่สมบัติใหม่เดี๋ยวผมไป test ก่อนเดี๋ยวเราลองเลยก็ได้นะตามจริงนะครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นกระโดดครั้งละล้านหรอมั้งถ้ามัน3ครั้งละล้านนึงเลยอาจจะน้อยไปนะถ้าครั้งละล้านเนี่ยมันแต้มดีนะ แต้มแบบพอใช้ได้นะครับแต่ต้องเรื่องพวกนี้เรื่องการจะรู้ว่าสมบัติไหนแต้มดีไม่ดีเนี่ยต้องให้ระยะเวลามันพิสูจน์หน่อยนะครับในชิงถ้วยนะ ไอ้ Breakout เนี่ยมันตอบไม่ได้ว่าดีไม่ดีหรอกเพราะว่ายังไงก็ต้องมีทุกชิ้นนะครับ มาคันธนูมาแล้วแล้วก็ไม้กวาดครับ เงินเราเยอะนะครับ ฟึบคะแนนกดสไลด์ค้างไว้ สมบัตินี้ผมจะไม่ลืมเลยว่าต้องกดสไลด์ค้างไว้นะครับ แต่ตี candy แล้วตีสลักแล้วเนี่ยไม่ได้เพิ่มคะแนนเจ้าตัวตอนที่มันสไลด์ค้างนะครับมันจะเพิ่มคะแนนเยลลี่ไม้กวาด ยาวไปเลยครับทุกพ่อ มา เก็บครบให้หมดนะครับบวก6เดี๋ยวไปลองสมบัติใหม่แล้วกันผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ นี่4เรียบร้อย ฟึบยังครับยังไม่มายังไม่มา ยังไม่มานะยังไม่มา ยังไม่มาอีกนะ บวก5แล้วครับ ต่อไปอันสุดท้ายเป็นบวก6ก็รู้สึกว่าตีติดง่ายขึ้นรู้สึกนะครับผมไม่แน่ใจว่าในเกมเขามีบอก rate ไหมว่าเพิ่มจากเท่าไหร่เป็นอะไรยังไง อ๋อ ผมหาไม่เจอนะเขาอาจจะบอกก็ได้แต่ผมหาไม่เจออ่ะมาลองดูสมบัติใหม่กันว่ามันเข้าๆอะไรยังไงนะครับ ดูกันว่าตีสลักแล้วเนี่ยมันจะเวอร์ขนาดไหนนะครับผมใช้ skill ให้เจ้าตัวสมบัติอันนี้ได้ออก skill รอบหนึ่งผมก็พอแล้วนะครับ ฟึบเนี่ยแต่แรกๆมันมีข้อเสียนะสมบัตินี้คือมันต้องรอ cooldown ก่อนนะสิมันถึงจะเริ่มทำงานได้คือถ้ามันเปิดมาปุ๊บเนี่ยเฮ้ยแล้วมันได้เลย1อันอะไรเงี้ยเอ้ยมันจะดีนะเปิดมาปุ๊บโอ้โหปั๊มแต้มได้แบบเร็วอ่ะอันนั้นคือโกงเลยอ่ะแต่คืออันนี้ก็คืออาจจะโกงอยู่แล้วก็ได้แล้วก็เขาก็เลยไม่ทำแบบนั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโกงเกินไป ฟึบนี่ครับ นี่โดด1 2อ๋อครั้งละล้านนะครับโอเค ดีแล้วถ้ามัน3ครั้งล้านเนี่ยผมว่ามันจะน้อยเกินไป ครั้งละล้านนี่แต้มเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเราลองมาเทียบกับนี่ดีกว่าเทียบกับพวกสมบัติก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับไพ่เนี่ยโอ้สำหรับไพ่นี่ผมกะแต้มไม่ถูกอ่ะสมมติถ้าเทียบกับยาเขียวเนี่ยยาเขียวมัน11วินะครับ11วิได้แต้มประมาณล้าน เท่าไหร่วะล้านสี่นะครับประมาณล้านสี่นะ ล้านสี่11วิล้านสี่ อันนี้23วิ3ล้านเนี่ยเยอะกว่าอยู่แล้วอันนี้คือนานกว่า1วิแต่ได้แต้มเพิ่มขึ้นกว่า600,000นะครับ ดีกว่าเพราะว่ามันปกติสัดส่วน1ต่อ200,000 2-3 แสนอันนี้1ต่อ600,000ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ อาจสัดส่วนผมอาจจะคิดผิดแต่มันก็ดีกว่าอันนี้แต่ถ้าเทียบกับพวกอันอื่นผมยังต่อไม่ได้นะครับต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งนะแต่ แหมรอบนี้คือเราแทบจะไม่เสียเพชรเลยนะตอนแรกผมนึกว่าคลิปนี้เนี่ยเพชรกูจะต้องต่ำเหลือต่ำกว่าแสนแน่ๆเลยโชคดีที่เหลือมากกว่าแสนนะครับผมไม่อยากให้มันต่ำกว่า6หลักเลย <laughs> ถ้ามันมี6หลักมันเยอะดีนะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ